เข้ากรงไหมลูกเข้ากรงไหม เข้ากรงไหมเป็นเพื่อนตะขบไหม สั่นเหรอลูกสั่นกลัวแล้วเนี่ย คุณหมอสวัสดีค่ะค่ะ
ช่วยจับแมวไว้แป๊บนะคะ
อ๋อ
กลัวน้องตกใจ
เอาเข้ากรง เอาเข้ากรงไป เอาตะขบไม่ออก เอาไม่ออกไม่ออก จริงด้วยจะออก ใช่ค่ะตะกบมาตัดไหมค่ะก็ดูจะออกอยากออกอยากออกขวาขวาค้างแม่อย่าอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาเด็กชายเข้า เด็กชายมาเป็นเพื่อน เด็กชายมาเป็นเพื่อนเด็กชายไม่ออกไม่ไปเนี่ย หลุดยาวเลยนะเนี่ยถ้าหลุดเนี่ย งานเข้าแม่เลยนะเนี่ย ประตูเปิดอยู่พอดีของมาส่งด้วยค่ะ <chuckles> แล้วน้อง แล้วน้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นอะไร
ฉี่ไม่ออก
ตัวใหญ่เนาะ กี่ปีแล้วคะ
4 ปี
ฮะ
สี่
เหรอตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
ก็ไปเก็บมาจากถังขยะ
เออเก็บถังขยะน่ะเห็นไหมไหนดูดิอ๋อนั่นน่ะส้มส้มใหญ่มากเลยพี่เผาเห็นไหมน่ะลูก
ตัวก็นิดนึง
กะเพราปลอบใจตะกบหน่อย
กิโล
อันนี้กะเพรา 5.40
720
เท่าไหร่น่ะ
720อันเนี้ย้
โอ ใหญ่ใหญ่
ไม่ได้
อันนี้เขายังเด็กอยู่ค่ะแต่เขาก็นี่เพิ่งจะ9 เดือน
ตัวสั้น
ใช่
อันนี้เขาตัวยาว
ห้ากะเพราน้ำหนัก 5.40 เดี๋ยวตะกบยังไม่ได้ชั่งเลยนะครับตะกบครับ
นี่ นี่ลด นี่ลดไป3 โล
เหรอ
เขาเป็นเขาฉี่เนี่ยไง
อุ้ยสวยเจ๊น่ะ ฉี่ไม่ออกใช่ไหมคะ
ฉี่ไม่ออกก็เป็นเคยมารักษาสองสามครั้งแล้ว
หมอหวัดหมอคะ 3.35
ต้องลดน้ำหนักมันไง
น้ำหนักดีนะ
มันไม่ค่อยกินน้ำ
น้ำหนักดีนะคะ
อืม มันไม่กินน้ำอ่ะ
ตะขบอยู่โน่น
มันไม่ค่อยกินน้ำ
ตะขบ ตะขบก็เก่งนะครับ
นี่แหละ
ตะขบก็เก่งนะคะทุกคน
นี่อ่ะเป้า
เด็กชายเข้ากรงไหมลูกไปเด็กชายเข้ากรงนะ ไป ครับเอ้ยโยย เขาฉี่ไม่ออกนี่เขาจะมีลักษณะแบบไหนคะ
เป็นนิ่ว
คะเป็นนิ่วแล้วน้องจะร้องเหรอคะเวลาฉี่
นิ่ว เขาจะฉี่ไม่ออกจะไปยืนเบ่งทุกที่อ่ะแต่เขา
แต่ไม่ออกหรือว่าเขาฉี่ราดไหมคะ
ไม่ลาก
จะเข้าห้องน้ำแต่มันไม่ออกใช่ไหมคะต้องมาสวนใช่ไหม
มันต้องเข้าห้องทราย
ต้องมาใส่ท่อใช่ไหมคะ
เคยใส่ท่อแล้วครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วทีนี้เขาหายไปแล้วก็มันไม่ค่อยกินน้ำ ไม่กินอาหารไม่ดีแบบที่ว่ารักษาโรคเนี่ยเขาก็กินได้แค่แป๊บเดียวเขาก็จะไม่กิน
อ๋อ อ๋อเขาไม่ค่อยกินน้ำใช่ไหมคะเวลาแมวฉี่ไม่ออกเนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม
มันต้องเขาต้องกินน้ำเยอะๆหน่อย
วันนี้พอดีมาสายคนน้อยหน่อยเนาะก็ยังชั่วหน่อย <chuckles> มาดีว่าตอนถ้าเช้าก็เช้าเลยไม่งั้นก็ต้องมาจับบัตรคิวอันนี้คนน้อยแต่ก็ต้องรอ
ขนาดคนน้อยนะยังคิวตั้ง14โอ้มาที18 19ลูก
เผานั่งตรงนี้ไหมล่ะลูก นี่ก็เหมือนกันแหละจรกันทั้งนั้นแหละเนี่ยเอามาก็เก็บมา
อืม อืม สงสาร
เก็บสงสาร
เก็บจนเต็มบ้าน อยู่10ตอนนี้เก้าตัวเนี่ย
กี่ตัว
เก้า
เก้า <chuckles> พอนี่ที่บ้านก็แปดแล้ว
เก็บจนเต็มบ้านไปหมด
เต็มบ้านแล้ว <chuckles>
เห็นแบบเราไม่ได้เอาตัวที่เขาสบายมาหรอกตัวที่เขาขายอะเราจะไม่เอา
ดูลูกชายสิครับดูลูกชายสิมาเป็นเพื่อนตะขบอ่ะ
เราจะเอาตัวที่เขาลำบากตัวที่เขาแบบ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่มาดูแล
อันนี้เรามาเป็นเพื่อน
อืม
อันนี้มาตัดไหม ทำวัคซีนเข็มสอง
ทำหมัน
ทำหมัน
ทำหมันโอ้ยทำหมดแล้วทำตั้งแต่
มา เพิ่งเอามาค่ะเขาหลงมาหลุดหมาไล่นู่นไปปีนอยู่บนต้นตะขบ
ไม่กี่ปี
อันนี้ก็ไปอยู่ โอ้
<laughs>
เด็กชายน้ำหนัก 5.40 น่ะ ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ ถ้ากะเพรานี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่เขาป่วยลูก พี่เขาป่วย น่ะ มานั่ง จิกตูดแม่อยู่เนี่ย
แต่เนี่ย คือตัวนั้นถุงเงินถุงเงินก็สีสลิดไง จะใหญ่กว่านี้ อันนั้น2 ปี แต่ก็ใหญ่กว่านี้เยอะเลย ไอ้นั่นละ8 โล
ใช่ไหม
สลีสลิดเนี่ยหุ่นเดียวกันเลย หางก็ยาวอย่างเงี้ยที่บ้าน
หางยาวไหม ยาว
สีสลิด
เก่งเนี่ย
นักเลงก็แหละ
เขาชอบนั่งรถไปกับแม่ มีตัวเดียวนี่แหละที่ชอบนั่งรถที่ติดไปกับแม่ ไปไหนมาไหนนั่ง
แต่ถ้าเราไปอุ้มเราก็ระวังหน่อยก็กลัวหมาใหญ่มากๆเนาะเวลาอุ้มไป ก็เคยเห็นในคลิปเนาะ อุ้มแมวอยู่ดีๆหมาไม่รู้มาจากไหนเนาะมาแย่งมาเนี่ยแล้วก็ขยำจนตายคาที่โอ้โห
ค่ะค่ะ
ไอ้คนเป็นแม่ร้องแทบตาย ใส่ถุงเท้าครึ่งนึง
<chuckles>
ข้างหลังใส่เต็มไหม
สอน <chuckles> ขาหลังไม่มี สั่นนะเนี่ยสั่น กลัวเหรอลูก เข้ากรงไหม เข้ากรงปะ ลูกชายกลัวแล้วเนี่ย เข้ากรงไหมลูก เข้ากรงไหมครับ นี่ดีนะเนี่ยแบบว่า
กระเป๋ามันเล็ก
ดีนะคะ แบบยืดหยุ่นได้ มันแบบมันดีกว่าเป็นกล่องที่เป็นแคปซูลน่ะ
อ่าอันนี้ไม่เอาแต่ไม่เอา
เคยซื้อแบบนั้นมาให้น้องใส่ คือ เหมือนมันร้อนอ่ะ อย่างนี้แบบเหมือนมันยังหุบมันอะไรได้อ่ะ
คือมันเย็นแล้วก็มันไม่ได้
ใช่ จริงมันก็ไม่ได้จำเป็นหรอกนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาใช่ไหม เราก็เอาแบบ
ไม่พาไปหาหมออย่างเดียว
ใช่ มันสะดวกแบบนี้สะพายก็สะดวก
แล้วเวลาเราขึ้นรถขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไม่ต้องนั่งก็คล้องล็อก
ใช่สะดวกค่ะ อืม ใช่ใช่
เขาก็ดิ้นไปด้วย
แล้วก็อะไรได้ด้วย โอเคนะคะ ทุกคนไปแล้วเนาะ
เพราะว่าเอาอย่างนั้นไม่ไหวไงมันเกะกะ มันก็อย่างนี้ก็มีอย่างนี้ก็มีแต่มันไปไหนไม่สะดวก
เกะกะ กรงไม่ค่อยนั่นหรอก บางทีมันก็จะเดาะออกได้กรงอะค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เผา เผา เผาไม่ได้มาหาหมอนะคะ เผามาเป็นเพื่อนเฉยๆนะ